ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Yulgang กันนะ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับ ตีบวกหาอาวุธให้หมอของเรานะครับ ว่าเราจะได้ไม้เท้าบวก6หรือเปล่านะ เพื่อที่จะไปฮิวให้กับตี้น้อยๆของเรานะครับ แต่ตอนนี้คือมันตอนแรกผมใช้เซตอันนี้ไงไอ้อะไรนะจำกัดเวลาแล้วคราวนี้คือไม่ได้เข้าเลยแล้วจน ไม่ได้หาอาวุธให้หมอตอนเนี้ยคือแบบไม่มีอาวุธบวกอะไรเลยเว้ยก็คือต้องมาเริ่มหาอาวุธใหม่แล้วคือเมื่อกี้ไปดูก็แบบ หลาย M อยู่นะ <laughs> โอ้เสียงดังเสียงดังคือแบบมันหลาย M มากเลยอะก็เลยแบบ งั้นเรามาลองทำดูไหมว่าถ้าสมมติเราจะบวก6อาวุธเนี่ยโดยที่แบบไม่มีอะไรช่วยเลยไม่มี option เสริมอะไรเงี้ยเราจะบวกติดหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่ใช่เซตแรกสำหรับผมนะที่บวกนะคือทุกคนเห็นไหมตั้งแต่ช่องไล่ลงมาข้างล่างเนี่ย1 2 3อ่ะอันนี้คือรอบที่2นะ รอบที่2ก็คือเนี่ยสภาพเท่าที่เห็นเลยก็คือ อยากให้โล้นหัวเราะบ่อยๆนะไม่ต้องมาแบบเอออย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาเอาแบบดีๆดีโล้นเอาดีๆดี ใช่ไหม เนี่ยไม่มี option เสริมเลยครับคุมไม่ได้ใส่ยัน Yulgang ไม่มีอะไรเสริมให้เลยตอนนี้คือแบบเพียวๆอ่ะวันนี้เราจะบวกกันแบบเพียวๆเลย มาเดี๋ยวหาหินก่อน โอ้หินแดง ผมใช้ไปหมดแล้วอ่ะคือแบบซื้อมาหลายก้อนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยคือหมดเลยอ่ะแล้วคือแบบโอ้ น่าจะมีอยู่ร้านเดียวอ่ะเนี่ยคือแบบตอนแรกอ่ะ300กว่าก้อนนะ ผมเหมาคนเดียวหมดเลยจริงๆมีอยู่ประมาณ300กว่าก้อนอ่ะคือของผมหมดเลยอ่ะ300กว่าก้อนนั่นคือไม่มีใครซื้อผมซื้อคนเดียวเลย เจ้าของร้านต้องขอบคุณผมนะอยู่ๆผมก็นึกอุตริอะไรขึ้นไม่รู้ขึ้นมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวมาเรามาดูกัน <sighs> มา step ของผมก็คือผมจะไล่นะให้มันบวกสูงๆเนาะหลายๆอันเนาะแล้วคราวนี้เราก็จะแบบอย่างมีบวก5สัก 3-4 ไม้อย่างเงี้ยก็จะตีบวก6มันจะติดไหมวะอย่างเงี้ย เอาโอเคบวก3ละ มาบวก4คือดูดิเต็ม3ช่องอ่ะเหลือแค่เนี้ยดู แตกอ่ะ แตกดู แตกอีกแตกเก่ง ดู โอ้โหเกินไป คิดทุกคนก็คิดดูแล้วกันหินแดงประมาณ300กว่าก้อนอ่ะ คือหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะอยู่ที่ผมคนเดียวเลยอ่ะ300กว่าก้อนอ่ะ โอเค มา บวก5 3ไม้เอ้ย5ไม้ว่ะ มา มันต้องติดสักไม้แล้วนะที่เป็นของเราอ่ะใช่ป่ะ เป็นมุมไหนเป็นมุมไหน มันต้องมีสักไม้ที่เป็นของเราแล้วกัน แตก ยับ ยับอีก มีเกลือกว่านี้ไหมครับ มีเกลือกว่านี้ไหมครับน้อนๆมีเกลือกว่านี้ไหม อะไรเนี่ย ขอทุบโต๊ะได้ไหม เกินไป คือแบบ5ไม้อ่ะทุกคนดู5ไม้คือเกลี้ยงอ่ะ มันคือภารกิจของเราครับแน่นอนเราจะต้องหาไม้เท้าบวก6ให้หมอเราให้ได้แล้วเราจะต้องเอาไปฮิวให้กับตี้น้อยๆของเรานะครับ มาผมจะไม่ยอมแพ้หรอกจริงๆผมจะไม่ยอมแพ้ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะ รัวๆกดรัวๆไป โอเค คือ เจ้าของร้านปิดร้านได้เลยอ่ะปิดร้านได้เลยจริงๆปิดร้านเถอะจริงๆผมจัดการให้เอง โอ้โห ผมว่ามันต้องเป็นบวก6แล้วแหละจริงๆนะต้องบวก6ละ ต้องบวก6ต้องเข้าแล้วแหละบวก6ต้องเข้าละมา อ่ะ2 เมตร 3 เมตร 3 เมตรสิ ให้ตายเถอะโอเคไปเรื่อยๆอย่าชักช้าผมชอบเสียงหัวเราะโหลนมากเลยนะแบบเวลาแบบขึ้น5ขึ้น6แล้วทำไมโหลนไม่หัวเราะให้ผมอ่ะคือแบบ ผมเสียใจอ่ะจริงๆผมเสียใจ คือแบบ นี่คือพลังของโหลนใช่ไหม คือโหลนจะไม่ให้ผมได้บวก6ใช่ไหมคือผมตั้งไว้เลยนะถ้าผมไม่ได้บวก6นะ ผมจะไม่เอาผมจะไม่หยุด ผมจะต้องได้ไม้บวก6เพื่อเอาไปฮิวให้กับตี้น้อยๆของผมให้ได้ คือถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้บวก6ก็คือถ้าหินแดงแถวนี้หมดผมคงต้องซื้อกับโหลน่ะก้อนละแสนน่ะก้อนละแสนผมก็ต้องซื้อไอ้มันคือ challenge ของเราในวันนี้เราจะต้องทำให้ได้ เรื่อยๆเรื่อยๆ คือตอนนี้มันก็ดีบวก1บวก1บวก2เนี่ยมันก็ดีแหละมันก็ดีแต่แบบเนี่ยพอขึ้น4ขึ้น5อย่างเงี้ยคือแบบมันไม่เหลือแล้วไง มันไม่เหลือเท่านี้แล้วอ่ะคือแบบมันไม่มีโอกาสให้ผมลุ้นแบบ ไม้บวก5สักแถวนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีไงคือแบบ มันหายไปกลางทางเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคตอนนี้เราก็ บวก2เราก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ <laughs> คงไม่แตกมั้งบวก2อ่ะใช่ป่ะแตกก็โอ้โหเกินไปอ่ะ แต่ผมโดนนะชุดเนี่ยชุดแมยูจินอ่ะของผมอ่ะ โอ้โห กัน8อ่ะ4 เมตรอ่ะบวก4แตกอ่ะคือแบบเกินไปอ่ะแค่บวก4เอง โอ้ร้องไห้ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆสิเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าช้านะครับเห็นไหมแตกอ่ะทุกคนดูบวก3นะบวก3แตกดู เปลี่ยนที่แล้วต้องเปลี่ยนต้องย้ายมุมต้องย้ายมุมหล่นเห็นละหล่นเห็นละต้องย้ายมุมต้องย้ายมุม เฮ้ย ดูแค่บวก3นะ เฮ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำดูทุกคนดูแค่บวก3ด้วยทุกคนดูเอาแค่นั้นแหละ เนี่ยเขาถึงเรียกว่าเพียวๆไงไม่มี option เสริม ยันไม่ต้องคุมไม่ต้องขอร้องเพียวๆไปเลย มา จะสักแค่ไหนกันว่าหลุน มาเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ดวางหินหน่อยมันเป็นเคล็ด มัน <laughs> เป็นเคล็ดเผื่อแบบเราจะบวก10บ้างโอเคคือตอนนี้เราก็มีบวก3เยอะอยู่นะ โอเคบวก4ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ไม่น่าพูดเลยนะผมว่าไหม ดูดิ แตกอ่ะเนี่ยอารมณ์อย่างเงี้ยเลยอารมณ์อย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ แล้วผมจะเหลือกี่ไม้เนี่ยเอาจริงๆแค่บวก4ยังได้แค่นี้เองอ่ะ ดู หายไปกลางทางแล้วอ่ะ แล้วทุกคนคิดดูนะตั้งแต่แรกอ่ะหิน300กว่าก้อนอ่ะแล้วทุกคนดูคิดดูว่าผมเจออะไรมาบ้าง ผมทุบโต๊ะไปกี่ครั้งแล้ว <laughs> โอ้ย โหแล้วหินก็เหลือแบบเหลือ9ก้อนเหรอโอ้ตายละทำไมเนี่ย ได้แหละใช่ไหม เนี่ยเรามีบวก4ตั้งกี่ไม้โอ้โหให้ตายเถอะ ถอนหายใจเลยอ่ะจริงๆนะถอนหายใจเลยจริงๆไปกักหน่อยต้องกักหินหน่อย เนี่ยแล้วคือแบบ หินแดงหาย คือแบบหินแดงไม่มีอ่ะ เดี๋ยวผมต้องหาหินแดงก่อนหินแดงไปไหนหมดวะ คือแบบปกติคือขายหินแดงกันเยอะมากนะแล้วขายกันแบบขายตัดราคากันเยอะอ่ะคือผมเคยแบบเอาตัวหลักของผมอ่ะมาขายหินแดงอ่ะคือแบบขายกันก้อนละ 55,000 อย่างเงี้ยคือแบบเยอะอย่างเยอะอ่ะแล้วคือตอนนี้คือแบบ what ไม่มีเลย ผมไม่น่าเอาหินแดงของตัวเองมาขายเลย <laughs> คือแบบมันเยอะมากเลยนะแล้วแบบ คือแบบเขาขายกันแบบเขาขายกันตัดราคาไงตอนนั้นอ่ะก็คือแบบ300 400ก้อนก็คือ 50,000อ่ะ 55,000ที่ผมขายอ่ะก็คือตอนนี้แบบ ไม่มีอ่ะเห็นไหมเนี่ยอย่างร้านเนี้ยครับขาย 55,000อย่างเงี้ยครับคือแบบใช่เมื่อก่อนขายนั้นก็คือตอนนี้แบบหมดแล้วอ่ะ <sighs> เนี่ยไม่มีเลยอ่ะหินแดงอ่ะคือแบบไม่มีเลยอ่ะ ยันโชคลาภไม่เอาภารกิจวันนี้ของเราคือเราจะไม่ใช้ option เสริม เราเหลือ8ก้อน ไม้เท้าเราเหลือ5ผมว่าได้ ผมคิดว่าได้ <laughs> ผมคิดว่าได้จริงๆผมคิดว่าได้ มาลุย แตกให้มันรู้ไปอยู่วะ
당연한 일 아닌가?
ต้องมาดิครับมา เจ็บ ต้องมาดิครับ
당연한 일 아닌가?
เฮ้ยมันแบบ เฮ้ยมันพอดี จริง3ไม้เท้าอ่ะเอาจริง3ไม้เท้าอ่ะ ผมว่ามันพอดีแล้วเราคงไม่ต้องหาหินเพิ่มแล้วมั้งหรือแบบเราต้องซื้อกักตุนไม่ผมว่าไม่จริงๆมันพอดีแล้วมันเป็นดวงของเราแล้วแหละมันเหลืออย่างละ3 3เว้ย มันเหลืออย่างละ3-3มามันต้องมีบวก6สักไม้แหละที่เป็นของเราอ่ะเอาจริงๆนะมันต้องมีบวก6สักไม้อ่ะที่เป็นของเรา หามุมก่อนต้องหามุมแบบพี่โหลนครับขอบวก6หน่อยนะหมดไปเยอะแล้ว มาลองดู นิดนึงนะ อันแน่นิดนึงนะ ลองกันหน่อย โหลนว่าไง ไปแล้วจังหวะนี้ก่อนสุดท้ายเม็ด We are the champion my friend ได้มาแล้วคน เราได้มาแล้ว ครับ ได้มา นี่เราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย บวก6ให้นะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไม้เท้าแล้วนะครับที่จะไปฮิวให้กับ ตีน้อยๆของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่ วังเย็นนะครับเพื่อที่จะไปหาตีน้อยๆของเรากันนะว่าโอเค เราได้แล้วนะ ไม้เท้าบวก6เราจะไปฮิวให้นายแล้ว โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปวังเย็นเนาะแล้วก็ ขอตัดจบคลิปนี้เลยกันเดี๋ยวพาตี้น้อยๆไปเวลก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง เกิดใหม่ของผมด้วยนะครับผมช่องเล็กๆเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ